วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาตามหาเพื่อนที่อยู่ใน Backrooms Morphs กันต่อดีกว่า
ไม่ได้มาตั้งนานของเยอะไปหมดเลยพี่ฝน
อะไรเดี๋ยวก่อนนะใครเดินผ่านไปเมื่อกี้นี้นะ
เออสีม่วงๆน่ะเหรอ
ใช่แล้วสีม่วงๆนั้นว้าวนั่นไงน้ำปั่นม่วงจริงๆด้วย
ใช่เหรอ
นี่ไงน้ำปั่นม่วงอะไรเดี๋ยวก่อน <laughs> เขาหายไปไหนแล้วนี่
เออโดนเบนงับไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ฮะโดนคุณเบนงับไปแล้วงั้นเหรอ
ใช่เลย
โอ้แย่จุงเบยงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราไปออกตามหาม็อบกันดีกว่าดูท่าทางวันนี้น่าจะเยอะมากๆเลยนะเนี่ย
พี่ฝนมาดูอะไรนี่เร็ว
ไหนเหรอ
นั่นไง
โอ้ new skin มาใหม่โอ้โหยังร้ายกาจเหมือนเดิมถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาดูกันในนี้ดีกว่า
โอ้โห
ว้าวมีม็อบมาใหม่เต็มไปหมดอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่น Titan Speakerman มีสี่แขนเหรอ
โอ้โห Speakerman แบบแปลกๆเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วมีแบบแปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่ฝนครับดูอะไรบางอย่างที่หางตาก่อนครับ
อะไรที่หางตา
นั่นไงครับหันไปดู
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมมีอะไรบางอย่างแปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
<laughs> นี่ตัวอะไรเยตินี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วนั่นคุณน้ำปั่นม่วงใส่ชุดคุณพ่องั้นเหรอ
โอ้นี่เขาจะสู้กับเบนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้แสดงว่าจะต้องเป็นน้ำปั่นม่วงคุณแม่แน่นอนแหละ
โอ้ไปหมดเลยทั้งคุณพ่อคุณแม่
สู้เบนไม่ได้เลยแต่พี่ฝนคิดว่านะเห็นเบนแล้วนึกถึงโบชะมัดเลยอะ
ฮะนึกถึงโบ้ทำไมอะ
นึกถึงโบไงไปหาโบกันดีกว่า
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วโบบักอัพ
โบ้ยังอยู่หรือเปล่าอะ
นี่ไงโบแข็งแรงอยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหน
นั่นไงเห็นนะยังอ่ะ
เฮ้ยเขาไล่พี่เอกอะ
โบจำพวกเราไม่ได้เหรอ
โบ
จำได้หรือไม่ได้เนี่ยปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่าจำไม่ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยฉันเจอ Skibidi Toilet แบบแปลกๆด้วยละขอบอก
ช่วยด้วย
มานี่เร็วเข้าพี่ฝนเจออะไรบางอย่างแล้วเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
Skibidi Toilet น้ำปั่นม่วงหรือเปล่า
ทำไมหัวสีม่วงๆงั้นน่ะ
เอาก็นี่ไงคุณน้ำปั่นม่วง <laughs> อ๋อน่ารักจังเลยอะ
เอามาปนกันได้ด้วยเหรอ นี่พี่เอกจะเข้าไปเอาอีกอันนึงอ่ะ
เข้าไปเอาวันไหนเหรอ
มันมีอยู่สองอันไม่ใช่เหรอ
มีหลายอันมากเลยระวังโบ้ให้ดีนะ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ฝนเจอ Cameraman
นี่ไงพี่เอกเก็บมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนขอแปลงร่างบ้างดีกว่า Cameraman อันนี้อย่างเท่เลยอะ
พี่ฝนเขามีท่าวิ่งด้วยนะ
ถ้าวิ่งยังไงเหรอ
อ่ะลองวิ่งดูดิ
ไหนอะเออนี่ไงท่าวิ่งตกใจ
<laughs>
เดี๋ยวเหมือนอยู่ในเกมซากุระเลยท่าเนี่ย
ใช่แล้วท่าเดียวกันเลย
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างๆม็อบ Cameraman ด้วยล่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงมี TV Man อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว TV Man หลายจอมากเลยอะ
จะหาเจอไหมอันเนี้ย
แถมมี Skibidi Toilet แบบแปลกๆเยอะจะมัดเหรอ
ถูกต้องเลยอ่ะ
งั้นมาทางนี้ดีกว่าพี่ฝนเห็นโถส้วมอยู่ในนี้ นี่ไง ได้มาแล้ว เป็นโถส้วมคุณโจร
สกิบิดี้โจรเนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูก็แล้วกันโอ้โหอย่างเท่เลยเดี๋ยวออกมาข้างนอกดีกว่า
นี่คุมโม่งมาด้วยเหรอ
โอ้โหเห็นแบบนี้ตอนกลางคืนนะมีหวังแจ้งตำรวจตัวจริงแน่นอน
แล้วทำไมมันหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างเงี้ย
เอาเขาไอ้นี่ไงมองซ้ายมองขวาหลอกแหลกหลอกแหลกไง
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูอะไรฝั่งนี้เร็วเข้าเมื่อกี้พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในประตูนี้ด้วยนะ
อะไรในประตู
นี่ไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ไหนประตู
นี่ประตูอยู่นี่
อ๋อคนละประตูกัน
นั่นไงพนักงานสีเหลืองน้ำเงิน
อ๋ออีเกียเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วถ้าเราเข้าไปเราจะเจอโถส้วมหรือเปล่า
น่าจะเจอนะพี่ฝน
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
เฮ้ย
ไปไหนแล้วนี่
โดนไล่อยู่
โอ้โหถ้าอย่างนั้นยังไม่เข้าพี่ฝนเจอนี่แล้วม็อบโถส้วมอยู่ข้างหน้า
เออเหอะ
เดี๋ยว <laughs> วิ่งไปทางนู้นก่อนเร็วเข้า
วิ่งแล้วอ่ะ
นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว พี่เอก
ฮะ
พี่ฝนได้อะไรมาบางอย่างเอาแย่แล้วประตูเปิดไม่ออก
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยฮึบเฉิบฮึบโอ้แย่แล้วมาแล้ว
รอด้วยพี่ฝน
ฮึบกระโดดขึ้นมาข้างบนเพื่อความปลอดภัยก่อนเร็วเข้า
เขาติดบั๊กแล้วนะ
เขาติดบั๊กงั้นเหรอ
ใช่เขาติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนขึ้นไปข้างบนเพื่อความปลอดภัยก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะแปลงร่างให้เพื่อนดู
รอก่อนรอก่อน
มาแล้วเข้าพี่ฝนกำลังจะแปลงร่างแล้วนะ
นี่ฮึบปึ๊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 บ
รีบกระโดดขึ้นมาเลย
เฮ้ยเขาติดบั๊กอ่ะ
โอ้โหมาดูอะไรนี่แล้ว
นี่ไง
นี่คือคุณอะไรเนี่ย
ไมโครเวฟเกอร์
ฮะ Microwave Girl งั้นเหรอ
<laughs> ดูหน้าดิ
โอ้น่ารักตามุตามิอะเดแต่เหมือนเขากำลังโกรธอะไรบางอย่างนะ
พี่เอกว่าหน้าตาเหมือนนี่แหละเนซึโกะ
ฮะใช่จริงด้วยแฮะ
เนซึโกะจัง
เนซึโกะจังมาแล้วจ้า
นี่อันนี้พี่เอกได้รับมา
ได้แล้วมาตรงไหนน่ะ
ข้างล่างเมื่อกี้พี่เอกเพิ่งเก็บอ่ะ
อ๋อพี่ฝนอันนี้ได้มาแล้วแต่แบบว่าพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาด้วยนะขอบอก
อะไรอยู่ที่หางตาหรือไง
นู่นไงข้างบนมีช่องว่างๆอะไรบางอย่างด้วย
แล้วจะกระโดดไปยังไงอ่ะ
ต้องหาทางไป
เอานะฮึบโอ้
เป็นไงอ่ะ
หล่นนะ
หล่นงั้นเหรอ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดมาทางนี้ก็แล้วกัน
ทางไหนอ่ะ
นี่ไงมีทางเชื่อมต่อไปตรงนี้
ทางนี้ก็ได้นะ
อ้าวขึ้นไปได้แล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้วกระโดดตรงนี้ก็ได้พี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนสามารถกระโดดพ้นแล้วล่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ฮึบฉึบนี่มาเร็วเข้าเป็นห้อง
ห้องอะไรเนี่ย
แห่งความลับ
โอ้โหของเพียบเลยอ่ะ
ใช่จริงๆด้วยห้องแห่งความลับเดี๋ยว ยังไม่ทันได้หาเหรอ
เนี่ยคุณเลสคุณเลส
เฮ้ยหน้าตาเหมือนจอร์จเลยอะ
เหมือนจอร์จตรงไหนอ่ะ
เหมือนจอร์จมากๆเลยนะครับเหมือนทั้งฟันทั้งปากทั้งตาดูท่าทางเขาน่าจะเป็นไฟล่ำเดียวกับจอร์จนะครับ
เหรออ๋อไม่ใช่เลสไม่ใช่เลสผิดอันนี้ orange
อันนี้ orange คุณส้มงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฝนเก็บอันนี้ไม่ได้
แค่หมุนแค่หมุน
หมุนยังไงอ่ะ
นั่นแหละ
อ๋อได้แล้วเฮ้ยได้มาแล้ว orange ในโถส้วม
เท่ป่ะ
เท่มากเลยเดี๋ยวแปลงร่างก่อน <laughs> อันนี้เขาอยู่กับ blue แล้วก็เพื่อนสีลุงนี่นา
อืมดูดิพี่ฝน
ทำไมเหรอ
แล้วทำไมของพี่เอกถึงอยู่เฉยๆอ่ะ
อ๋อน่าจะเห็นเป็นแบบของคนไหนของคนนั้นละมั้ง
ข้างบนอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อพี่ฝนเห็นแล้วกระโดดขึ้นไปเก็บแล้วเข้า
พี่เอกเก็บแล้ว
ได้อะไรมางั้นเหรอ
นี่ไง
เปิดให้ดูหน่อย
ให้เปิดเลยเหรอ
ใช่แล้วเปิดให้ดูเลยอยากรู้ว่าคืออะไร
นี่เลยอย่างเท่เลยเห็นเปล่า
โอ้โหนี่คือ Titan Speakerman
ไม่ใช่ไททันธรรมดาพี่ฝนดูแขนซะก่อน
โอ้เขามีสี่แขนสุดยอดเลยเดี๋ยวไปฝนไปเก็บม่องดีกว่า
ใช่แล้วตัวนี้เป็นโฟร์อาร์มอ่ะ
ฮึบฉึบนี่ได้แล้ว สุดยอดไปเลยนะม็อบมาใหม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่อันนี้อันใหม่
โอ้โหมาแล้วแปลงร่างดู
ข้างบนมีของอีกเพียบเลยนะน่ะ
มีของอะไรอ่ะ
นั่นไงเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดขึ้นไปเก็บ
เดี๋ยวพี่ฝนขอเดินให้ดูก่อนโอ้เขาเดินอย่างเท่เลยก็มีสี่แขนเป็น four arm จริงด้วย
เดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดขึ้นไปเก็บอันนี้นะฮึบ
อ่ะเก็บเลยเก็บเลยได้อะไรมา
อ้าวม็อบไม่โหลดนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาม็อบไม่โหลดพี่ฝน
ฮะม็อบติดบั๊กเหรอ
น่าจะโหลดไม่ขึ้นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นไปเก็บเองก็แล้วกันแถวแถวนี้มีเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกจะเก็บอันไหนดี
ได้อะไรมา
อันนี้ได้ green มา
อ๋อคุณกรีนสีเขียว
ใช่แล้วเป็น block up แข็งแรงว่านี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ไม่โหลดอีกแล้วอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นทีวีอะไรสักอย่าง
ไม่โหลดเหรอพี่เอกแปลงร่างอ่ะ
ไม่ยอมโหลดให้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง นี่มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับนักรบมาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะสัญลักษณ์แบบนี้คุณชอบกล
อะไรเหรอ
อันนี้เป็นตัวละครแบบ The Punisher ที่อยู่ใน DC แน่เลย
อ๋อพี่ฝนไม่รู้จักเท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อนคอมเมนต์มาบอกก็แล้วกัน
เออพี่เอกดูการ์ตูนฮีโร่บ่อย
อ๋องั้นเหรอไม่สไปเดอร์แมนหรือเปล่า
คล้ายๆกันแต่ว่านี้เขาไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะดิ
เขาเป็นนักรบนี่ดีกว่าอันนี้ได้คุณฮาร์ดหัวใจมา
พี่เอกกลายเป็นหัวใจเห็นป่ะ
หัวใจสีแดงด้วย
น่ารักไหม
น่ารักมากเดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฝนเก็บไม่ได้อ่ะ
พี่ฝนต้องหมุนให้ได้มุมก่อน
หมุนให้ได้มุมหมุนทางไหนอ่ะ
เออก็เปลี่ยนเอาตัวธรรมดามาหมุนดิ
เดี๋ยวก่อนได้อันนี้อันนี้รู้จัก <laughs> อันนี้รู้จักดีอ๋อนี่ไงเขาโหลดม็อบไม่ขึ้นนะทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่ฝนหาก่อนดีกว่า คุณคนนี้คือใครกันนะเพื่อนๆจำได้หรือเปล่า
พี่เอกจำได้แต่ว่าพี่ฝนจะต้องเลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆเลยไง
โอ้โหอยากจะบอกว่านี่มีม็อบมาใหม่เพียบเลยมีคุณน้ำปั่นม่วงมีอะไรต่างๆเยอะแยะที่เรายังไม่ได้ตามหา
เจอยังอ่ะ
เจอแล้วคุณคนนี้คือใคร
เปิดดิ
<laughs> คือใครเดี๋ยวเพื่อนคอมเมนต์มาบอกกันดีกว่า
นี่พี่เอกได้ค้อนมาอันหนึ่งด้วย
ได้ค้อนอะไรมางั้นเหรอ
น่าจะเป็นค้อนของทอเปล่าเนี่ย
ได้ค้อนทองมาเหรอ
เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเอาไปทุบประตูอะไรบางอย่างพี่ฝนตัดสินใจแล้วเดี๋ยวพี่ฝนบอกเพื่อนดีกว่าว่าคุณคนนี้คือใคร
ใครอ่ะ
นี่ไงเพื่อนเรายองฮี
ยองฮีเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยเขาไม่ไปเล่นเกมแล้วเหรอ
เขาไม่ได้เล่นแล้วช่วงนี้
เขาไปไหนอ่ะ
เขารอเปิดตัวหนังอยู่
เขารอเปิดตัวหนังงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เอาไม่เป็นไรพวกเรางั้นเราออกตามหาพี่ฝนได้ม็อบอันใหม่มาทุกคน
อันนี้พี่เอกโหลดไม่ขึ้นอ่ะ
อันนี้คือคุณตำรวจเบบี้
เบบี้แบลลี่
ถูกต้องเลยเอาแย่แล้วกดม็อบไม่ขึ้นทุกคน ทำไงเอาแล้วพี่เอกหายไปไหนอ่ะ
อยู่ดีๆก็กลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นอ่ะ
กลับไปอยู่จุดเริ่มต้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ฝนได้อะไรมานั่นนึกไม่ออก คุณสีฟ้า
สีฟ้ากับบูไง
ไม่ใช่บู
ใครอ่ะ
ใครนะจำชื่อไม่ได้แล้วอยู่กับคุณสีชมพู
สีฟ้าอยู่กับสีชมพูเหรอ
ใช่แล้วสีชมพูนี่มัมมี่สีฟ้านี่ใครนะ
อ๋อมัมมี่ลองเล็กใช่เปล่า
ใช่แล้วสีฟ้านี่อะไรฮักฮักสักอย่างหนึ่งนะทุกคน
ฮักกี้วักกี้เหรอ
ใช่แล้วฮักกี้วักกี้
นี่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฝนมีความคิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะ
เดี๋ยวแล้วขึ้นรถส้วมซิ่งจะไปไหนเนี่ย
มาทางนี้แล้วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะพาคุณโฟอาร์มทอยเล็ตไม่ใช่โฟอาร์มทอยเล็ตเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นอะไรนะไททันสปีกเกอร์โฟอาร์ม
Titan Speakerman Four Arm ไปสู้กับ Skibidi ทางนี้ดีกว่า
อยู่ไหนเนี่ย
มาเร็วเข้าพี่ฝนนั่งโถส้วมซิ่งมา
ก็พี่ฝนเร็วกว่ารอก่อนดี
เอางั้นเหรอมาแล้วมาแล้วทางนี้เจอม็อบอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
อืม
<laughs> พี่ฝนเจอคุณเชียร์ลีดเดอร์สีชมพู
ไหนเชียร์ลีดเดอร์
นี่ไงอย่างน่ารักเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> อ่ะสู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆนะคะทุกคนเชียร์ค่ะเชียร์
<laughs> มีเขย่าปอมๆด้วย
น่ารักเชียร์มาเดี๋ยวกลับร่างก่อนดีกว่าฮึบมาแล้ว
พี่ฝนจะไปไหนเนี่ย
พี่ฝนจะพา Titan Speakerman Four Arm ไปสู้กับ Skibidi Toilet ในเมือง
ในเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง Skibidi Toilet เดี๋ยวแปลงร่างก่อน
เจอปุ๊บก็ไล่ปั๊บเลย
นี่มาแล้วโฟอาร์ม
รอพี่เอกด้วย
โฟอาร์มจะเป็นคนต่อสู้กับไททันเองนะครับนี่โอ้โหโอ้โหแย่แล้ว สงสัยจะสู้ไม่ได้
พี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกขอแปลงร่างแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเราเจออะไรบางอย่างตรงนี้อีกแล้ว
เจออะไรมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ยกดไม่ทันเอาแย่แล้วกดไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โหกระเด็นเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝนเจอนี่เลยคุณยีราฟ
ยีราฟไหนอ่ะ
ไททันยีราฟ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหตาปิดเลย
นี่ดูของพี่เอกก่อน โอ้ย
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่นี่ก็แล้วกัน
นี่ไงพี่เอกได้อันนี้มา
ได้อะไรมางั้นเหรอ
จะเรียกว่าอะไรนะเป็นสกีบิดี้บูอ่ะ
Skibidi บูงั้นเดี๋ยวเราแปลงร่างกันคนละม็อบเลยก็แล้วกันนะ
เอาเลย
นี่ไงพี่ฝนได้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรนะคุณยีราฟไททัน
<laughs> จะเรียกยังไงอ่ะ
ยีราฟไททัน Speakerman ใช่หรือเปล่า
ยีราฟไททันสปีกเกอร์แมน
ใช่ไหม
ทำไมชื่อยาวเท
<laughs> นี่ไงโอ้โหสีเหลืองสวยชะมัดแล้วนั่นบูไปโดนอะไรมา
โดนจกตา
เอาแสดงว่า Skibidi Toilet เมื่อกี้นิสัยไม่ดีแน่นอนแหละ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เอกได้มาแล้วเห็นเปล่า
ได้มาแล้วอย่างเท่เลยงั้นหมายความว่าวันนี้พวกเราก็เจอม็อบเยอะมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแต่ยังเหลืออีกต้องเยอะเลยที่ยังหาไม่ได้
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเรามาตามหากันใหม่สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย